แบบนี้นะคะบอกเลยว่าเลิกดีแล้วก็คนแต่งงานเยอะมากค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าอย่างเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็เป็นงานของคุณวุ้นเส้นนะคะแล้วก็เมื่อวานค่ะนะคะส่วนตัวพี่แจ๊กกะลีนก็ไปงานของคุณเบนซ์ปุณยพร
อืม โอ้โฮ งานแต่งที่ใดเป็นได้แค่แขกรับเชิญ
บอกเลย
อันนี้ตัวจริง <chuckles>
ถูกต้องนอกจากไปทำข่าวเป็นแขกรับเชิญ
ค่ะ
มีการใส่ซองด้วยนะคะ
อืม ช่วงนี้แห้ง ๆ เลยนะคะ <laughs>
โอ้แต่ไม่เป็นไรเราก็ยินดีด้วยนี่ค่ะภาพเลยนะคะ
อา โอ๊ยน่ารักมาก
บอกเลยแต่งแล้วจ้าต้องไม่ยินดีเพราะว่าเห็นแต่อ้อนแต่ออกนะคะเนี่ยคุณผู้ชมนะคะเจ้าสาวคุณเบนซ์ปุณยพรนางเอกวิกหมอชิดโอ้เมื่อก่อนเล่นช่องเจ็ดดังมาก
เออ ใช่ ดัง
เจ้าบ่าวคุณแก๊ปวิทนาถนะคะทายาทเจ้าของโรงแรมดังที่พัทยาคุณผู้ชมบอกเลยสวยหล่อปังกันมาแต่ไกลนะคะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
เมื่อวานนี้พี่แจ๊กกะลีนไปร่วมงานมาเองเลยค่ะบรรยากาศตลบอบอวลไปด้วยความรักและความสุขคือเรียกว่าสุขทั้งหาดพัทยาไปเลยละค่ะ
ค่ะ
หาดพัทยาเขาไม่มีเม็ดทรายนะ
เออ
เขาแบบว่ามีแต่แบบรูปหัวใจสีชมพูเขาเปรียบเลยแบบนั้นค่ะลูกเจ้าสาวเมื่อวานนี้นะคะเสิร์ฟความเซ็กซี่เบาๆแหวกอกมาแต่ไกลดูแพงตั้งแต่หัวจดเท้าค่ะไม่รู้ว่าต้องแสบตาเพชรห้ากะรัตที่มือหรือว่าแสบตาชุดดีนะคะเห็นแล้วต้องตะโกนบอกว่าสวยจึงมาก
อืม
ส่วนเจ้าบ่าวไม่แพ้กันนะคะออร่าจับใจมันประจักษ์ชัดเรียกว่าสมฐาแล้วกันสมฐานะกับคำว่าทายาทเจ้าของโรงแรมดังกันเลยทีเดียวละค่ะนะคะ
อืม
เมื่อวานนี้นอกจากจะเสิร์ฟความสวยหล่อแล้วนะคะยังเสิร์ฟความหวานต่อหน้าพี่สื่อมวลชนด้วยนะคะคือทั้งคู่เนี่ยมีคำมั่นสัญญานะคะที่บอกว่าไม่ว่าจะเดินทางไปเส้นทางไหนก็จะจับมือกันตลอดค่ะฝั่งเจ้าบ่าวบอกด้วยนะคะว่าเพชรที่อยู่ในมือเจ้าสาวห้ากะรัตมันเป็นคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้
โอ้โฮ
ว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
หวานมากแม
พร้อม่กับพูดประโยคสุดซึ้งกับเจ้าสาวโอ้โหคุณผู้ชมประโยคนี้คือแบบฟังแล้วมันกินใจมากนะคะบอกว่าผมขาดเบนไม่ได้นี่
ค่ะ เฮ้ ย
ส่วนฝั่งเจ้าสาวเองนะคะบอกเลยนะคะบอกว่าไม่ขอคำมั่นสัญญาอยากให้ทุกอย่างมันคือการกระทำค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็อยากจับมือกันตลอดค่ะเอาเป็นว่าไปฟังทั้งคู่เล่าโมเมนต์หวานๆให้เราฟังกันหน่อยค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม
เบนมีความรู้สึกว่าเบนไม่อยากจะให้คำมั่นสัญญาอะไรเลยค่ะ ในตัวเบนเองนะคะเบนอยากจะให้ทุกอย่างเนี่ยมันคือการกระทำที่ทำไปในทุกๆวัน แล้วก็อยากให้พี่แก๊ปอะยิ้มได้ทุกวันในสิ่งที่พี่แก๊ปอยู่กับเบนค่ะ มันดีบ้างร้ายบ้าง แต่ก็อยากจะให้พี่แก๊ปจับมือหนูไว้ทุกๆวัน
ครับครับ เราสู้ไปด้วยกันครับสู้ไปด้วยกันครับครับถ้าจะแต่งงานกับใครอะครับเอ่อเลือกอย่าเลือกคนที่แต่งงานที่กับคนที่เราอยู่ด้วยได้ต้องเลือกคนที่เราขาดเขาไม่ได้ผมก็รู้สึกว่ากับเบนเนี่ยผมขาดเขาไม่ได้ครับก็เลยครับ
<laughs> ค่ะใช่ใช่
นักข่าวก็ร้อ๊ง
โอ ยสว
ร้อีงแบบว่ากรี๊ดเลยดีใจด้วยนะคะส่วนเรื่องทายาทค่ะคุยกันเล่นๆ
ต เออ <laughs> จ้ะ
อยากมีสิบสองคน
อาพูดเหมือนดิฉันเลย
หนึ่งทีมฟุตบอลโอ้เจ้าสาวแพลนไว้แบบนี้นะคะนอกจากนี้เจ้าสาวก็แบบว่าบอกเลยนะคะว่ามีความสุขมากจริงๆนะคะพ
พูดเหมือนดิฉันเลย อา
ร้อมกับให้ดูเพื่อนเจ้าสาวดีกว่าโอ้โหดาราสาวยุคเก้าสิบนะคะพี่เนยโชติกากระแตสุภักษรคุณมิ้นท์ณัฐวรานะคะและอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมไม่ได้ออกงานนานมากนะคะ
ยังไงซิไหนขอดูหน่อย อันนี้ โอ้ แต่ละคน อา
หยาดทิพย์ราชปาลเห็นไหมคุณแม่ลูกหนึ่ง
ใช่ สวยมาก
สวยมากนะคะแต่ละคนมีโมเมนต์แบบซึ้งๆน้ำตาไหลพรากดีใจกับเพื่อนด้วยนะคะเอาเป็นว่าบันเทิงไทยรัฐขอแสดงความยินดีด้วยนะคะโอกาสหน้าแจ๊กกะลีนจะไม่เป็นแค่แขกรับเชิญแล้วค่ะ
เออ อืม จะเป็นอะไรล่ะคะ
คนเก็บจานหยอกเล่นเอ
ว้าย หนักกว่าเดิมอี
อ
อ้าวคุณผู้ชมค่ะ